สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดจะเดินไปที่ซอย สามเสนซอย2พอดีนั่งรถเมล์สาย 2-2 จากปากเกร็ดมาถึงเทเวศ ปกติถ้าเป็นสาย 32 มันจะ วิ่งมาถึงตรง ซอย สามเสนซอย 2 เลย มีนัด 8 โมงวันนี้ค่อนข้างที่จะรีบนิดนึง เดินจำๆเลยจากระยะทางตรงนี้น่าจะมีเวลาพอทันเวลา 8 โมงอยู่ ตรงนี้เดินมาถึงแยก บางขุนพรหมแล้วครับผม แยกบางขุนพรหมตรงนี้เขากำลังก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ เคยมาอัปเดตตรงนี้นะตอนที่เขากำลังสร้างใหม่ๆโอ้ตอนนี้ก็ปิดประตู ปิดข้างบนเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เขาทำงานกันข้างล่างกัน โอ้บางฝั่งนี้ก็ยังต้องเดินตามซอกนี้แหละครับผม เพราะว่ามันเป็นเขตก่อสร้างเขาจะมีพื้นที่ ให้คนเดินเท้าอย่างพวกเราเดินอยู่ อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับผม บางทีมาแถวนี้นะวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ฟังเสียงเหิงๆอยู่ ฟังเสียงเหิงๆเลยคือฟังเสียง เครื่องจักรในการก่อสร้างแต่ถ้ามาตรงนี้นะ เห็นป้ายทางเดิน โอ้ตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่ คนงานก็ทำงานใต้ดินกันแล้วครับหลังจากที่ปิดเกิดคืนพื้นผิวการจราจรให้ รถยนต์หรือว่ารถเมล์เขาได้ใช้กันที่เหลือ คนงานก็ทำงานกันข้างล่างนะ นี่ครับตอนนี้แต่ก่อนหน้านี้มาตรงนี้ยังเป็นเปิดอยู่ยังเปิดอยู่ แต่ตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้ว ไว โอ้โหเกือบโชคดีวันนี้ เดินผ่านมาแล้ว นกมันปล่อย ของเสียลงมา ตรงหน้าพอดีเลย นี่แหละครับของการพัฒนาประเทศหยุดกันไม่อยู่เลยต่อไปนี่เป็นเครือข่าย เครือข่ายระบบขนส่งมวลชน ในกรุงเทพมหานครนอกจากเรือรถเมล์ รถไฟฟ้าอาจจะมีรถไฟใต้ดินอะไรทีเนี้ย ที่เป็นลักษณะเครือข่ายโครงข่ายเชื่อมโยงกัน เดินทางสะดวกเลยครับคนกรุงเทพต่อไปเนี้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม